ตื่นเต้นเหมือนกันนะพรุ่งนี้โหวตคือหนูอะก็คือคือปีที่แล้วอะถ้าพูดตามตรงคือรู้สึกช็อกมากกับสองร้อยสี่สิบสองโหวตที่แบบทำให้เราติดผลด่วน แล้วก็ไปเลยจ้าซื้อ หวยจ้าถามว่าซื้อหวยไม่ถูก ก็เลยรอดูปีนี้ละกันว่าเออจะเป็นยังไง ก็รอดูนะคะปีนี้หนูจะซื้อทั้งสองตัวท้ายของผลโหวตรอบผลด่วนอันดับที่ติด แล้วก็ เอาตัวสองตัวหน้าด้วยเอาเป็นหน้าหลังมันมีสามตัวใช่ไหมก็ต้องสองตัวหน้ากับสองตัวหลังเดี๋ยวจะไปรอดูเผื่อถูกคลิป จี อี เก้าสิบแปด วีเลขเด็ดวันนี้อันเลิศได้ไปสุดปังแป๊บจดก่อน เก้าแปด ต้องกลับด้วยไหมกลับเลขเนาะเก้าแปดแปดเก้า เก้าแปด แปดเก้า เก้าแปดแปดเก้าเลข อ่าเลขหน้า เราเรากะไว้ก่อนอะสองร้อยสี่สิบสองโหวตใช่ไหมก็ต้องมีสองตัวหน้ากับสองตัวหลังแล้วก็อันดับที่ได้อันดับที่ได้ โอเคเดี๋ยวซื้อหนึ่งเจ็ดเผื่อเลย เราก็เล่นเล่นขำๆได้ได้ ปอจะเป็นคนพาขนาดเข้าวงการหวยไหมไม่ทุกคนหนูอยู่ในวงการนี้มาอย่างคร่ำวอดแบบมากๆเราก็เล่นเล่นขำๆได้ได้ อยากจะพูดคำคำหนึ่งแต่กลัวทัวแบบว่ากลัวตำรวจลงมากแต่ว่าอย่าพูดเลยดีกว่านะคะน่ากลัวแต่ก็อยากพูดเหมือนกันนะทุกคนเรารู้กันแค่นี้ร้อยเก้าสิบเก้าคนนี่นี่บอกเลยนอนเข้าวงไพ่แต่เด็กหลับค่ะวงไพ่รอเก็บตงเลิศเอาละ ไลฟ์แล้วเราจะบินไป รอเลยรอเลยคือจริงๆมีเรื่องหลายอย่างมากที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่มันเล่าไม่ได้อาจจะผิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจกลัวโดนพ่ออ่ากลัวโดนพ่อด่าเหมือนกัน <laughs> สองเจ็ดเจ็ดสองอันนี้คือหวยเหรอ ได้นะห้าห้าจุดห้าห้านี่คือขำหนูใช่ไหมคะเลขการขำนี้ก็สามารถปาได้โอ้เลิศนะห้าเดี๋ยวนะมีเลขอะไรบ้างนะทุกคนใจเย็นเนาะสองเจ็ดเจ็ดสองโอเคสองเจ็ดเจ็ดสอง ใครมีเลขเด็ดเลขดีหวยแม่น้ำหนึ่งใดๆบอกได้โอ้ยทำไมเลขมาเยอะจังไม่มีตังค์ซื้อนะ เราก็เล่นเล่นขำๆได้ได้ โอ้ยพูดถึงงานจับมืองานนึงทุกคนอันเนี้ยคือหนูอะเป็นสิ่งที่แบบค้างคาใจมากแบบค้างคาใจหนูมากๆเลยก็คือคือเหมือนเขาต่อแถวอยู่แบบเรียนน้องจีดาแล้วหนูอะก็แบบว่าเห็นเขาใช่ไหมหนูก็เลยอยากทักทายด้วยความที่เป็นแบบหมอมีเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยทักทายแบบกวักมืออะไรอย่างเงี้ยมาคุยมาแบบว่าไงเออใดๆเออใช่ไหมแล้วหนูก็แบบว่าคุยกับเขาแล้วหนูก็เหมือนแบบว่าพูดแบบหนูกำลังจะพูดว่าแบบเนี้ยแบบไปเจอพี่มามิงมาหรือยังหรือแบบอันนี้แฟนคลับพี่มามิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บคือเหมือนแบบพี่ที่เขาเป็นสตาฟอะคือจังหวะนั้นอะมันเป็นแบบทุกคนเคยเป็น feel แบบว่าเรากำลังจะตั้งใจพิมพ์อะไรอยู่หรือว่าเรากำลังจะพูดอยู่แล้วมันมีเสียงแทรกเข้ามาแล้วเราพูดตามอันนั้นปะ นั่นแหละ แล้วคือหนูอ่ะก็ได้แบบเหมือนเขาแบบเหมือนพี่ฟอร์อะมาขายของเขาก็พูดว่าฟอร์จูนอะไรแล้วหนูก็พูดว่าพี่เนี่ยเป็นแฟนคลับพี่ฟอร์ใช่ไหม เขาหน้าอย่างเงี้ย เหมือนพี่เขาตกใจมากเลยอะแล้วคือหนูก็แบบ oh my god แล้วมันหมดเวลาพอดีหนูไม่ทันที่หนูจะได้เออได้พูดแบบแก้ตัวยังไงใช่ไหมแล้วคือหนูแบบ หนูก็เลยแบบโอเคชาตินี้คงจะไม่ได้เจอกันในเลนอีกแล้ว เขาน่าจะไม่เข้าเขาน่าจะไม่เข้ามาหาหนูแล้ว เธอรู้ได้ไงว่าแฟนคลับคนไหนเป็นแอคไหน อืม ยากเลย แต่ก็ไม่ยากแต่เอาจริงๆอ่ะ เอกลักษณ์ของแต่ละคนแบบแต่ละแอคอ่ะ มันมีเอกลักษณ์จริงๆนะ แล้วแบบ อ่า แต่ละคนก็จะมีคอนเทนต์ไม่เหมือนกันอย่างเนี้ย มีครัวน้องอะไรสักอย่าง ใช่ไหม กลัวเรานะอันนี้ตัดต่อคลิปเราอะไม่ต้องมากลัว ดูอยู่ดูอยู่นี่